สำบายดีพี่น้อง นั่นแหละทางนั้น
โอ้มันต้องรู้กับหลังเนาะโอ้ย
ของใหม่สั่นล่ะบ่ทันรู้จักระบบมัน
โอ้ของดีๆเอาขี้มาใส่
ไอ้พวกลาวเลยสิ
พวกเรา
เหลือใจเด้
โอ้ย
พวกคนภาคกลาง มันมาเขาโอ้ไอ้หาเนื้อดีๆแต่เอาขี้มันใส่น่ะ
อืม
มีดเด้คือบ่เอามีดปาดจวดจวดโลดพ่อใหญ่
พวกเจ้าว่าเป็นหยังนี่เอา
ปาดบ่ได้ใส่สิขาด <laughs> โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ของแท้เลยเด้เนี่ยมีหอดหญ้า
ของแท้ เออมีหอนได้หมองหยา
เออก็เอา ขี้ใส่คักอีหลีตัวนี้
โอ้ยขี้อ่อนเนาะ
มันก็เป็นต
มันเป็นประเพณี
เป็นมันก็เป็นตาเขาเจ้าว่าอยู่
เอาละเด้อบาดนี่เอา
ของดีๆก็เอาขี้มาใส่
เป็นจังได
อืม
มันน่ะ
บาดนี้พ่อใหญ่อาทิตย์มุมเนี่ยบาดเนี่ย
อืมรอมึงเลยตัว
พ่อใหญ่อาทิตย์จับมุมเนี่ยบาดเนี่ย
อื
เนี่ย
บ่มีแนวถิ่มแต่แนวครับ
ม
บ่มีแนวจิ้ม
เนี่ย
สองสามเท่า
นี่จะได้เอา
เออ
อ่า
สามพระเอกน้อยกำลังสิพากัน
เออ สามพระเอกน้อย
กินอาหารสิงโต
อันสิงโต
คันว่าพระเอกลำเบิ่งกันดู
โอ้ยน่ะ
โอ้ยมันคือคนเจ็บท้องไงโอ้ยเนี่ย
พระเจ้าก็สิว่าคันว่า เจ้าเป็นพระเอกเจ้าลำเบิ่งกันนะว่าติ
จะมาคุยดิ
มันตัวของจริง มันทุกสิ่งบ่มีเงิน คำที่ถึงก็มีที่โอ้คือเป็นซั่นบ่
เอาซอยหอมคือซอยใหญ่แต่เฒ่า
มันจังบ่น้อย
อื
เออ
ม
โอ้
นี่แสดงว่าลาบแล้วเด้
เด้
เมื่อกี้เมื่อกี้บ่ได้ลาบเด้
อันนี้สัญลักษณ์เอกลักษณ์
อ๋อ
โอ้เฮียนก็เจ้าเป็นบุญเด้เนี่ยสิว่าจังเนาะ
คันได้ยินเสียง
ปัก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 แม่นละเจ้
เสียงแล้วโอ้ยสมัยก่อนเนาะ <coughs> สมัยก่อนตะกี้ก้อยเพียงคือเรียนหาของเรา
เป็นบุญ หาแห่ง
เรียนหามาใส่ก้อยเนี่ย
โอ้
อันนั้นที่เจ้าบ่ถามหาเนี่ย
แต่ก่อนบ่
แต่ก่อนสมัยก่อนบ่ถามหาอีหลี
เขาเจ้าบ่รู้จัก
บ่ได้ถามหาแล้วกันของอันอัน
เขาเจ้าบ่รู้จัก
บ่แม่นเพชฌฆาตเอาไปกินเบิด
ผู้ปาดเอา
บ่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 
ผู้ปาดน่ะนะฮะ
บ่แม่นบ่บ่ คือสมัยที่เขาเจ้าบ่นิยมกินขมเนี่ย
มา
คันว่าก้อยคือใส่บักนาวเลยเนี่ย
ผมขมขมบ่บ่เหลือมาให้เฮาตะกี้เฮาบ่รู้จักว่าบี
เฮ้ยยังก็บ่รู้จักมันเถอะ
มันเจ้าบ่ฮู้จัก
ถามผู้ข่อยอยู่อั่น
อันย้อนจังซั่นนั่นผู้เขาเจ้าขา
ผู้เขาฆ่ากันเถอะ
ผู้เขาเจ้าค่ะอันนี้อัน
ปั่นกัน
ไอ้เปียกหัวหน้าเมียคลาได้ตีกันย้อนเคียงเพี้ยนี่ตัว
อ๋อ
เจ้าเอาหยังไง
งั้น
เกีย
เขาบ่หยังหิว
นั่นล่ะปลูกเกียลำเบิดแล้วนั่น
เจ้าฮู้ว่าเว้ากับว่ามันว่าขายเว้ากับ
นั่นล่ะก็ปลูกเกียเจ้าออกมานั่นล่ะ
เว้ากับสิขายเจ้าของเนาะ
อืม
ผมก็บ่แม่นว่าคนดีนะ
อืมๆคนโอ้สุแสดงว่าคนชั่วติ
ผมเคยเป็นคนซัว ไปติดคุกเข้าไปน้ำกัน เข้าไปอยู่ในคุกอ่า เอาเลยบ่ต้องห่วง
อืม
มันมีเถ่าหนึ่งผมเลยถามเราเราเถ่าตัวเราเด้
อืมๆ
พ่อเจ้ามากคดีหยังล่ะพ่อ
อืม
โอ้ยผมมาคดีดังว่าท่าน
อืม
คดีดัง โอ้คดียาที่เขาคือกันบ่ครับว่าเพราะผมก็อยากผมก็พลาดยานะ
อืม
คดียาที่ครับบ่ว่าท่านคดีดังว่าท่านคดีดัง โอ้อีหยังนอคดีดังเอาให้ฟังไงก็คดีดังเราอ่ะ บัดสอไปสอมาเขาบ่อยฟังบัดที่นี่ เมื่อนั้นเขาจะเป็นบุญขางัว
แม่นหยังคดีดัง
บัดนี้เราไปซื้อหัวหนังไว้
อืม
อืม
เออ เราไปซื้อหัวหนังไว้
เอาข้าวคั่วคือคือแกบ
บัดนี้เขาไปปาดเอาดังงัวเราไปปิ้งมานี่
นี่ว่าคดีดัง
คดีดังเขาไปปาดเอาหัวหนังเราไปไปปาดเอาดังเราไปปิ้ง
มันหอมบ่ล่ะไง
เออ
อืม
เรามาซื้อเราก็ถาม
ดังกูไปใส่บัดที
เป็นเอาถือจับเลยคดีดัง
เดี๋ยวจะใส่เผ็ด
เออดังงัวกูไปใส่
หลายตักออกให้ถ้วยก่อน
ห่วย เขาเอาไปปิ้งเลยผู้ใดเอาไปเอามาแม่กูซื้อหัวแล้วกูซื้อแล้วแม่เราเราบ่ยอมแล้วล่ะบัดนี้บ่ยอมก็โวยวายกันพวกนั้นก็บ่ยอมจับมีดได้กระทางเลยว่าซั่น
โอ
อืม้
เออติดคุกย้อนคดีดัง <laughs> โอ้ยว่า เราที่เขากัน
นี่
โอ้หอมอยู่
โอ้
หอมอยู่หอมอยู่
โอ้ย ห่มบ่อึดบ่อยากแล้วมาเฮ็ดใส่แดดเนาะ ลากเข้าห่มในเปียง
เอาก็สั่นเขาสิว่าดี ผู้เฒ่าทนแดดทนฝน
โอ้ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดจ้ะพี่น้อง
ส่งไปส่งมามันสักสิบ่
บ่เข้ากัน
เขาเคียงใส่
บ่เข้าอีหลีเนี่ย
เว้ยหมอมาพี่เฒ่าโจมมาพี่
อืม เป็นยังไง
<laughs> เออสองเฒ่าร่วมด้วยช่วยกันดีเว้ย คืออยู่คืออยู่
กินแล้วได้กินแล้ว
วางซะละ บอกว่าจังไหน
<laughs> เออบอกว่าจังไดติ
มันสั่น
ชิมหนูพรท่านนี่เป็นยังไป
เอา
อืมคือเดี๋ยวเบิ่งหน้า
อยากมันก็เป็นจังซี่
มันจะรู้ว่าพ่อจ้ะ
มันบ่มีแนวพอจังแนวมัน
เอาห้วย
มีเนี่ยพ่อก็นำมันลงไปอีกเถอะแม่
น้ำปลาเพิ่มใส่
โอ้แต่ว่าขมเลยว่าสิใส่บีหรือสิบ่ได้ใส่
โอ้ผมเพียบอ่ะ
สงสัยขมเสีย
อืมผมเพียบเขาเขาทาง
ซิแม่อ้าย
เอาลองคนมันสุดก่อน
ตัวเองไหนตัวเองเดี๋ยวนี้รู้หลายตัวอะไรลูกเอ้ยแม่จะดอกไม้จะรู้ดอกไหนไหนตัวเอ็มมันลูกเอาชี้ชี้ให้แม่ดูซิไหนไปชี้ไกลๆแม่มองไม่เห็นอ่าไม่รู้นะไม่รู้ขึ้นหลายขนาดเด้อแต่หาหาที่นี่
กินบ่พอ
โอ้มีผักกระเดาด้วย
อืม
โอ้เราได้กินจนได้ด้วยเนี่ย
ผมขึ้นรถมา นอนวะ
พอแล้ว
มันคือได้สั่งมาเนี่ย
หือ
แต่ว่าผมเลยเนาะ
ผม
ว่าสิใส่นี่บ่ได้ใส่ดอก
อันใส่คือใส่นี่เด็กน้อยผมจะใส่พอแล้ว
เห็นปะ
อืมเป็นอีเลยใส่คือใส่น้ำปลา
ใส่บีปะ
บ่พอแล้วผมผมพอแล้ว
ขมแล้วบ่
ไปเฮ็ดงานนี่มันใส่บีโดยเฉพาะเลย
เด้
มันขมแล้วก็สิใส่
หันใส่หันโซ่เขาใส่บีเด้อโซ่โซ่
ติ อืม
หันโซ่เขาใส่บีพวกเขาจะได้นั่งเมืองกันนะ
เออมันสิกินบ่ได้ว่าติ
แล้วมันกินบ่ได้
อันนี้จังน้อยติเอาผงชูรสใส่จังน้อยนะสิ
เอาก็ใส่เจ้าก็ใส่ติล่ะ
มันสิหวานอีเลีย แค่นี้มันสิหวานอีเลีย
ใส่โลดบ่แต่อย่าใส่หลาย
ประมาณ
บ่าวเอ้ยมาซื้อรางวัลเอาได้แล้วไงรางวัลก็กันก็บ่ซื้อได้ตัวไหนลูกหล่ะเออได้ตัวไหนหลวงพ่อสามแปดสามแปดของแม่กับบ่มีดอกสามแปดเบิดแล้วแปดหมดเลย
เอาถ้วยมาเนี่ยพออยู่ข้างรถ
โอ้ยเป็นสุสานผู้ใดน้อยเนาะไม่ใช่เอากินกันน้อยเนาะ
พี่แม่อ้ายพี่พี่อยู่พี่
ฝันดีบ่อีพอ
โอ้ยบ่ได้ฝันแม่เอ้ย
แม่นบ่ตาจะนอนเนาะ
พี่อ้ายพี่อยู่พี่
ตาจะนอนตาจะนอนรางวัลบ่ค่
อยู่รอรถ
อืม
ะ
รอรถ
ว่ามันบีแท้เนาะมันบ่แม่นบีน้ำเนาะ
อืม
เป็นบีแท้เอาเพี้ยแท้
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
มันเพี้ยแท้แม่เอ้ย ของเขากิน กินดิบหลาย